โอเคแล้วมาทำรถธรรมดาที่สองหนึ่งหนึ่งจากกรุงเทพหัวลำโพงไปนารีจากตะพานหินครับ วันนี้ได้เราจะเมืองไม่ได้อะไร แต่รับรถธรรมดา โอเค เมื่อวานไม่ได้ถ่ายครับเมื่อวานแค่ไปฟังฟังพักเฉยๆเพิ่งกลับมาถ่ายครับมาวันนี้ เราจะ ไม่ได้เบอร์อะไร เออเป็น จี เค ครับอ่าหมายเลขเบอร์อะไร ร้อยเก้าวันนี้เสียเวลาทุกวันครับอ่า จี เค เบอร์อะไร จี เค ครับ สี่ห้าสองสามครับ
ที่นี่ไหบางมูลนากที่นี่ไหบางมูลนากผู้โดยสารที่ฟังผลชมรมไหบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระ
จีเคเบอร์สี่ห้าสองสามครับเดี๋ยวผมพาไปดู
ลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถที่จอดชานชาลาสถานีธรรมดากรุงเทพเบอร์สองหนึ่งหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารถึงกรุงเทพปลายทางสถานี โปรดใช้ชานสามนำขึ้นจากสถานีขบวนรถต่อไปด้วยครับ ขบวนรถที่นี้ว่าไหบางมูลนากโปรดจับจองผู้โดยสารที่สถานีหอการ ลงจากลงสามกำลังสถานีปลายทาง
สามสองหนึ่งออกบางหน้าเวลาวันนี้หอการลงกับตะพานหินครับเป็นปลายทางครับ ไปทางโอเค